วันนี้ก็จะมาทำปิ้งไก่น้อยนะคะอันดับแรกเราก็เอาไก่ไปล้างแล้วก็มาหมักนะคะ ใส่น้ำตาล นิดนึง ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอย อีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นไก่แค่ครึ่งกิโลนะคะ ก็ใส่อย่างละนิดค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำไปสองช้อนชา ใส่ซอสภูเขาทองอีกสองช้อนชานะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าอยากได้รสชาติแบบไหนก็กะกะเอา นี่ก็กะกะเอา เสร็จแล้วก็คนๆนะคะ คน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 คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ
这一次我真的睡着了。
ใช้ช้อนไม่ถนัดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการใช้มือนะคะ มือนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ ขยำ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 ต่อไปก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ อยากให้สีออกมาเป็นแบบไหน สีเข้มสีอ่อนก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็เติมกะทินิดนึงนะคะ แล้วก็คนๆๆให้มันเข้ากันนะคะ คลุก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 ให้มันเข้ากัน ขยำขยำ ก็ไปพักไว้ พักเสร็จก็มาเสียบไม้เลยค่ะ แล้วก็เสียบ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  ไม่ใช่เสียบสิ เอามาใส่หีบนะคะ แล้วก็เอาลวดมัดมัดข้างบน เป็นปิ้งไก่น้อย เอาใส่ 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 นี่ค่ะ แล้วก็เอามาย่าง เอามาปิ้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ